หลายๆ คนเป็นฝ้ารักษายังไงก็ไม่หายทุกคนอยากหายยายมอลลี่เข้าใจค่ะ เราอยากหายอยากไปคลินิกไปหาหมอบางคนก็จะได้ยามากินบ้าง หรือบางคนก็จะเลเซอร์นะคะ เลเซอร์ก็คือความร้อนนะคะอ่าบางคนก็จะซื้อครีมที่สื่อโฆษณาตามอ่าเว็บต่างๆ มาทาครีมไม่มีมาตรฐาน แล้วก็มาทาแล้วหน้าเราก็จะแดงๆ ค่อยๆ ลอกนะคะ ลอกเอาหนังกำพร้าของเราออกไปไงคะนี่แหละค่ะ เป็นวิธีแก้รักษาฝ้าที่ไม่ถูกจุดนะคะ ยายมอลลี่ขอแนะนำนะคะว่าผิวเราเนี่ยเราต้องเข้าใจชั้นผิวก่อนนะคะอ่ายายมอลลี่ขอเปรียบเทียบอ่าชั้นนี้คือชั้นหนังกำพร้านะคะ ชั้นนี้คือชั้นหนังแท้ ชั้นนี้คือชั้นไขมันนะคะอ่าตัวเมลาโนไซต์เขาจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงชั้นรอยต่อนะ ตัวเมลาโนไซต์เวลาความร้อนมาปะทะบนใบหน้า หรือว่าหน้าแห้งเนี่ยแล้วเขาจะทำงานผิดปกติไปสร้างเม็ดไปกระชากเม็ดสีเมลานินข้างในอ่ะออกมาอยู่บนข้างนอกเป็นปื้นเป็นปื้นฝ้าก็จะเต็มใบหน้านะคะ ทีนี้วิธีรักษาของยายมอลลี่ยายมอลลี่ขอแนะนำการสร้างผิวหน้าให้แข็งแรงหรือว่าเติมน้ำให้หน้าก่อนนะคะ การที่จะรักษาฝ้าหรือจะทาครีมทาฝ้าเราต้องล้างหน้าก่อนนะคะ ล้างหน้าด้วยสบู่ จี พี โฟร์ จี เนี่ยสบู่ตีเป็นวิฟองหัวล้างบนเบาๆบนใบหน้านะคะหนึ่งครั้งสองครั้งก็ได้แล้ว แล้วทีนี้เราก็จะต้องมาล็อกน้ำให้ผิวหน้าเรานะคะ ด้วยสารสกัดจากแพนทาไวทีนเนี่ยนางจะสามารถล็อกน้ำให้หน้าเราได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ แค่นี้แหละค่ะ และทีนี้หน้าเราเป็นฝ้าใต้ชั้นลึกนะ เราต้องหาครีมที่มีสารสกัด กว่า ห้าสิบ ชนิด เขาเป็นนาโน จี พี โฟร์ จี นะคะ ตัวนาโนเนี่ยเขาจะไปย่อยสารสกัดให้เล็กลงเข้าสู่ใต้ชั้นผิวเรา ไปหยุดตัวเมนาโลอ่าเมลานิน หรือเมลาโนไซต์เนี่ยไม่ให้ทำงานผิดปกติคือครีมตัวนี้นะคะ เขาอ่ารักษาฝ้ากันมา ยี่สิบสาม ปีแล้ว แล้วทีนี้ฝ้าเก่ามันหายแล้ว ฝ้าใหม่ไม่เกิดเราต้องทาครีมกันแดดนะ คุณจะทำงานอยู่บนฟ้าบนเครื่องบินหรือทำงานไหนๆ แสง ไอ อาร์ แสง ยู วี ต่างๆ จะมากระทบบนใบหน้าเราตลอดนะคะ นี่แหละครีมกันแดดของยายมอลลี่นะคะอ่ะเขาเคลือบบนใบหน้าให้เราสามารถหักเหแสงออกจากใบหน้าแล้วมี เอส พี เอฟ สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เก้าเท่า มีการการันตีจากสถาบันเมิร์กประเทศเยอรมันนะคะ โอเคค่ะ